ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้จะมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นกับคุณ สวัสดีค่ะ ก็ไพ่บอกมา อี พี ที่ ห้าร้อยสิบสาม นะคะ สำหรับท่านใดที่ช่วงนี้ฝันแปลกๆ หรือว่ามีรางสังหรณ์อะไรแปลกๆ ก็มาดูแล้วกันว่าสิ่งนั้นนะคะเป็นสัญญาณอะไรหรือเปล่า เหมือนเดิมค่ะ ถ้าจะเลือกไพ่มาสี่ใบมี หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ เลือกมาหนึ่งหมายเลข แล้วเรามาดูคำทำนายกันหมายเลขหนึ่งค่ะ ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลืออะไรสักอย่างจากคุณ อาจจะเป็นในลักษณะของการให้คำแนะนำการรับฟังหรือให้คุณลงมือช่วยอะไรสักอย่างในสิ่งที่คุณมีความรู้ในสิ่งนั้น สำหรับหมายเลขสองค่ะ ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้น่าจะมีดวงจิตดวงวิญญาณที่กำลังรอบุญกุศลจากคุณอยู่นะคะ แผ่เมตตาหาดวงจิตดวงวิญญาณเหล่านี้หรือทำบุญให้เขาได้จะเป็นสิ่งที่ดีมาก หมายเลขสามค่ะ ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้คุณจะถูกตำหนิติเตียนจากการกระทำผิดของคุณอะไรสักอย่างหนึ่ง เอาเป็นว่าถ้ามองในแง่ดีนะคะ ก็คือผิดก็แค่ยอมรับผิด แต่ถ้ามองอีกแง่หนึ่งก็มันก็เสียใจอะเนาะ แต่เอาเป็นว่าก็มันผิดจริง อย่าไปคิดมาก สุดท้ายค่ะ หมายเลขสี่ ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้นะคะ คุณจะไปพบเจอสิ่งของบางอย่างที่มันเป็นของคุณนั่นแหละ แต่ว่าเพิ่งหาเจอ เป็นสิ่งของที่มีค่านะคะ เอาเป็นว่าถ้าหาเจอรอบนี้ก็เก็บรักษาไว้ดีๆ ไม่งั้นมันจะหายไปอีกนะ